ตีกันเกินไปเยอะเลยนะครับนะฮะส่วน มือหนึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยรั้งผู้นำอยู่ที่หก under par นะครับ ก็หวังว่าวันสุดท้ายครับ สาวไทยไม่มีอะไรจะสูญเสียครับแม่ตีเข้าไปไม่ต้องคิดมาก พาสามเนี่ย ให้ไปอยู่ใกล้หลุมที่สุดนะหรือ hole in one ก็ได้นะครับ ตีเอ่อ eagle สักสองหลุมเบอร์ดี้สักเจ็ดนะฮะแล้วก็ที่เหลือเป็นพาร์แล้วกันเหรียญทองแน่นอนนะครับแม่เสียดายหลี่หมิงกลับมาเมืองไทยละไม่งั้นวันนี้วันสุดท้ายจะไปติวเช็ควงให้หน่อยนะครับ ก็ส่วนทีมหญิงนะครับอยู่อันดับสามนะฮะตามหลังฟิลิปปินส์และพม่าอยู่ นะครับ สิบสองและห้า stroke อ้าวทำไมจอดับไปเฉยเลยนะฮะอืมเอ๊ะใช่หรือเปล่าเขียนมาอย่างนี้นะฮะเจ้าบอย อาจจะตาม พม่า ห้า stroke ตามฟิลิปปินส์สิบสองนะครับก็ต้องรวมพลังกันในวันสุดท้ายนะฮะ ทั้งนี้นะครับก็จะแข่งพรุ่งนี้นะฮะ ชิงรู้แล้วครับเหรียญทองว่าเราจะได้สอง สาม สี่นะฮะอืมอย่างน้อยต้องมีสองแล้วนะครับนะฮะ ผู้หญิงนี้อาจจะพรวดเหมือนนวดแป้งนะครับแซงขึ้นมาได้อ่า ก็ว่ากัน ประมาณนั้นแหละนะครับ ส่วน ทีมกรีฑาลมตดเอ้ยไม่ใช่สิลมกรดไทยครับร้อยเมตรวิ่งกันเด็กสุราษฎร์ธานีครับ เป็นเอ่อพอรู้ว่ากำนันสุเทพเนี่ยยังขึ้นเวทีอยู่ครับแก speed เร่งสิบห้าเมตรสุดท้ายครับเฉือนอิสวันดี้อิสวันดี้จากอินโดนีเซียนะครับทำเวลา สิบจุดสี่แปด วินาทีครับ ว่าเอ่อพอกลับมาอาจจะไปที่ขึ้นเวทีครับรับอัดฉีดพิเศษจากกำนัน <laughs> นะโอ้เป็นคนสุราษฎร์นะครับนี่คนสุราษฎร์ธานีเมืองหอยใหญ่ เงาะอร่อยหอยใหญ่แหล่งธรรมะนะแล้วก็เกาะสมุยเอ๊ะมันไม่ใช่นะทำไมมันไม่คล้องจองกันเลยประมาณนี้แล้วกันนะครับ วีรนุชกล่อมดีก็ไปพลาดโดนเวียดนาม นะฮะวิ่งเข้าป้ายม้วนเดียวเลิกนะครับแต่ว่าเหรียญทองแดงก็น่าดีใจครับเพราะทศพรวรรณกิจนะฮะ คนนี้ก็อาจจะ ก้าวขึ้นมาในขวบปีหน้าก็ได้นะครับ เอาละครับดูเวลาดูอะไรหลายอย่างแล้วพักกันสักครู่นะครับ เอส เอส ก็อย่าลืม สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ครับ
นินทากีฬาโลกดำเนินรายการโดย เทพิทักษ์จันทร์สุเทพ ลีหมิงจิรวงศ์ตระกูลพานิชกิจ บีแหลมสิงห์ และสมชายสายลม